สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 3 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน สาขา 2 จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้า และสาขา 3 จะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลทางเกวียนอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเมืองแกลงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามาอัปเดตสินค้าหน้าร้านรถไถหน้าร้านกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพูนเสมอแทรคเตอร์สาขา1นะคะ อยู่ติดถนนสุขุมวิทถ้ามุ่งหน้าเข้าสู่ตัวจันทบุรีร้านจะอยู่ซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวแรกเลยนะคะสำหรับตัวแรกนี้นะคะจัดโปรโมชั่นอยู่ต้อนรับตรุษจีน MU 5501 มีอุปกรณ์ใบดันดินหน้า 439,000 บาทรถปี 61 นะคะ รถใช้อยู่ 2,000 กว่าชั่วโมงนะคะ หากลูกค้าสนใจอยากดูคลิปรูปภาพเพิ่มเติมทักไลน์ 0634539224 ส่วนเบอร์โทรทั้ง 3 สาขากุ้งจะลงไว้ที่ใต้คอมเมนต์ที่เบอร์อื่นไม่ใช่นะคะ นี่เลยและอีกเบอร์หนึ่งและอีกคันหนึ่งนะคะเป็น MU 4902 ใบดันผ่านพวน 549,000 บาท รถปี 64 สภาพเดิมๆนะคะ สำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากติดตามข้อมูลข่าวสารของทางร้านนะคะ กุ้งแนะนำให้แอด Line ID Official ที่กุ้งไว้ที่คอมเมนต์นะคะ เวลามีรถใหม่เข้านะคะ กุ้งจะแจ้งเตือนลูกค้าตลอดเลยนะคะ L3408 ตัวนี้ขายตามสภาพ 139,000 บาท L3218 SP นะคะ ใบดันผ่านพวนคันนี้นะคะ สภาพเดิมๆปี 64 นะคะ อยู่ที่ 349,000 บาทนะคะ นี่เลยอันนี้สภาพเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้า วันนี้ฝนตกนะคะ L3218 SP คันหนึ่ง339,000 บาท สภาพเดิมๆค่ะ รถใหม่ปี ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเข้าสวนเข้าไร่นะคะ เอาขนาดอเนกประสงค์ แล้วก็สภาพป้ายแดงกุ้งแนะนำ2คันนี้เลยนะคะใบดันฐานพวนคันหนึ่ง339,000 อีกคันหนึ่ง349,000นะคะใครประหยัดไปเป็นแสนเลยนะคะ คือเอาสภาพนี้คือแบบสภาพป้ายแดงเลยรถ L32 เนี่ยเป็นรถที่ใช้งานมาไม่หนักไม่ช้ำนะคะ กุ้งเน้นย้ำนะคะ หากลูกค้าสนใจรถไถคันไหนนะคะ โทรมาที่เบอร์กุ้งได้เลย 0634539224 นะคะ แล้วถ้าสนใจจับจองออนไลน์ทำได้เช่นเดียวกันแอดไลน์มา ให้กุ้งส่งรูปส่งวิดีโอ หลังจากนั้นนะคะก่อนที่จะโอนมัดจำเราต้องวิดีโอคอลก่อนทุกเคส กุ้งแนะนำเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านนี้หรือร้านอื่นๆนะคะ ต้องวิดีโอคอลเพราะว่าถ้าวิดีโอคอลแล้วเนี่ยมิจฉาชีพไม่สามารถทำได้แน่นอนค่ะลูกค้า L3218 คันนี้นะคะ รถปี 63 299,000 บาท ใบดันกับตัดหญ้าตัวใหม่นะคะ รถเดิมๆทั้งคันนะคะ นี่เลยไม่ได้ทำสีนะคะ ค่ะ ถัดมานะคะ คันนี้จะเป็นรถขนาด 4 สูบนะคะ 4 wheel รุ่น L4708 รถปีประมาณ 55 นะคะ 349,000 บาท ใบดันผ่านพวนนะคะ ถัดมา L3408 คันนี้ 219,000 บาทนะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งาน ชุดใบดันหน้าใหม่ ใบดันผ่านพวนนะคะ ถัดไปนะคะ L3208 SP 289,000 บาท ใบดันผ่านพวนนะคะ คันนี้นะคะ L3608 SP 319,000 บาท ใบดันผ่านพวนนะคะ ตอนนี้ L3608 SP มี 2 คันนะคะ ลูกค้า หากสนใจโทรสอบถามได้เลยนะคะ เน้นย้ำเบอร์โทร 0634539224 ส่วนสาขาอื่นๆนะคะ กุ้งจะมีไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ หรือว่าโทรมาสอบถามกุ้งได้เลยสำหรับสาขาอื่นนะคะ คันนี้ L4018 นะคะ 289,000 บาท รถ 800 ชั่วโมง สภาพเดิมทั้งคันนะคะ รถคันนี้คือแบบซื้อมาจอด ไม่ค่อยได้ใช้งาน ส่วน L4018 SP มีอยู่ 2 คันด้วยกัน รถปีประมาณ 64 นะคะ เริ่มต้นที่คันนี้ 429,000 บาท รถสวยๆ ค่ะ ลูกค้าใช้งานน้อย แล้วก็มาใหม่ปี L4018 SP อีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้ 439,000 บาทค่ะ และ 4708 นะคะ ตัวนี้ก็ 379,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งถัดไปนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ ของทางร้าน แอดไลน์ Official มาได้เลยนะคะ กุ้งมีแจ้งทุกวันเลยค่ะ คันนี้นะคะ L5018 SP ปีประมาณ 6364 นะคะ ทั้ง 2 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 519,000 บาท ใบดันผ่านพวนนะคะ ค่ะ แล้วก็ L5018 คันนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ 2 คัน 439,000 บาท รถไถที่ร้านปรับสภาพพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนคันนี้ L5018 300,000 400,000 479,000 บาทนะคะ และคันนี้นะคะ MU 5702 นะคะ เหมาะกับงานไล่มากๆ รถสภาพเดิมๆ สวยๆ 669,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 0634539224 สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณลูกค้าในการติดตามรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ